เศรษฐา เผยเยือนฝรั่งเศสเวลาน้อยแต่คุ้ม บอก มาครง พร้อมหนุนสานต่อสัญญาการค้าท่องเที่ยว อี วี พลังงานสะอาด ช่วยอัปเกรดกองทัพไทยภายใน สิบ ปียกฝรั่งเศสเป็นแม่แบบพลังงานสะอาดนำใช้ในไทย ปลื้มสตรีหมายเลขหนึ่งสวมชุดแดงทักทายแย้มแลกเบอร์โทรพร้อมตั้งกรุ๊ปวอทแอปร่วม ฮุนมาเน็ต ไว้หารือ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ตามเวลาท้องถิ่นกรุงปารีส ซึ่งช้ากว่ากรุงเทพมหานคร ห้า ชั่วโมง ที่ท่าอากาศยานปารีสออลี่กรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังการพบปะหารือและเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันกับนายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสว่าจากการพบปะกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา มีการนำภาคธุรกิจมาพบปะสานสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องวันนี้ก็มาตามสัญญาที่บอกว่าจะมาเป็นประธานการพูดคุยและอัปเดตกันว่ามีอะไรบ้างซึ่งมีการพูดคุยกันหลายเรื่อง ทั้งการค้าระหว่างประเทศรวมถึง เอฟ ที เอ ซึ่งอาจมีความซับซ้อนในหลายด้านผู้แทนการค้าไทยจึงขอให้ดำเนินการทีละส่วนโดยเฉพาะรถ อี วี ที่จะส่งเข้ามาท่านก็เห็นด้วย นายเศรษฐากล่าวว่าส่วนการทำวีซ่าฟรีเชงเก้นก็ได้มีการพูดคุยกันและยืนยันให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องโดยขอให้พ้นการเลือกตั้งสภายุโรปในเดือนมิถุนายนนี้ก็จะดำเนินการต่อไป จึงขอเป็นเดือนสิงหาคมที่จะมีการพิจารณาต่อแต่ยืนยันว่าสนับสนุนรวมถึงการท่องเที่ยวก็มีการพูดคุยกันว่าอาจต้องมีการเพิ่มเที่ยวบินแต่วันนี้ยังไม่ฟรีโควิด นายเศรษฐากล่าวอีกว่านอกจากนี้ในเรื่องของพลังงานสะอาดฝรั่งเศสมีพลังงานสะอาดเยอะมาก เราอยากให้ฝรั่งเศสเป็นแม่แบบที่จะพัฒนาพลังงานสะอาดของเราคงจะได้มีการพูดคุยกัน และในการประชุมฟอรัมครั้งต่อไปในเดือนกันยายนที่ประเทศไทย เขาจะนำผู้เชี่ยวชาญด้าน Energy มาร่วมซึ่งปัจจุบันนี้สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัย ราคาถูกและสะอาดที่สุดส่วน เอ็ม โอ ยู ในวันนี้เกี่ยวกับข้อแลกเปลี่ยนของกระทรวงกลาโหมซึ่งฝรั่งเศสมีอะไรที่จะสนับสนุนเราในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน รถถังโดรนไซเบอร์และการป้องกันทั้งหลายที่อยากจะทำร่วมกับเรา ซึ่งวันนี้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบทสสก็มาร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกลางวันด้วย มีการพูดคุยในแง่ภาพรวมภาพใหญ่โดยมีการวางแผนเรื่องการอัปเกรดของกองทัพในระยะเวลา สิบ ปีข้างหน้าซึ่งฝรั่งเศสมีอะไรที่จะ offer เราบ้าง ก็จะมีการนำทีมงานของเขาไปที่ประเทศไทย อาจรวมไปถึงการฝึกซ้อมรบด้วยและจะได้เห็นว่าเขาสามารถช่วยอะไรกองทัพไทยได้บ้าง นายเศรษฐากล่าว นายเศรษฐากล่าวว่าช่วงเช้าวันเดียวกันนี้ก่อนที่จะพบกับประธานาธิบดีมาครงได้มีโอกาสไปเปิดงาน Thailand France Business Forum มีการพูดคุยหลายด้าน ทั้งเรื่องการผลิตเชื้อเพลิงพลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน ซาฟ ที่ใช้ในเครื่องบินซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะทำกัน มีการพูดคุยกันหลายวงที่จะมีการยกระดับความสัมพันธ์ทางธุรกิจระหว่างสองประเทศ เนื่องจากในครั้งนี้มีนักธุรกิจใหญ่เข้ามาจำนวนมาก ถือว่าได้ประโยชน์อย่างมากสำหรับการมาเพียงครึ่งวัน นายเศรษฐากล่าวด้วยว่าช่วงการรับประทานอาหารกลางวันกับประธานาธิบดีมาครง ร่วมกับประธานปตท.ประธานผู้แทนการค้าไทย ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็เข้าร่วมด้วย ซึ่งล้วนแล้วแต่มีบทบาทสำคัญในการที่จะพูดคุยเรื่องพลังงานสะอาด นายเศรษฐากล่าวว่า หลังจากนั้นได้มีการพูดคุยกันสองต่อสอง ระหว่างผมกับประธานาธิบดีมาครงที่ห้องรับแขกของท่าน มีการพูดคุยในเชิงลึกถึงความสัมพันธ์ที่จะสามารถทำอะไรกันต่อไปได้ ซึ่งเป้าหมายที่จะทำต่อ ปคือในเดือนกันยายนก็จะมีนักธุรกิจจากประเทศฝรั่งเศสไปที่ประเทศไทย ซึ่งแปลกใจเล็กน้อยที่ประธานาธิบดีมาครงได้เชิญภรรยาของท่าน ซึ่งวันเดียวกันนี้สวมชุดสีแดง สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ซึ่งท่านเข้ามาพูดคุยทักทายกันเล็กน้อย จากนั้นก็เดินออกไปผมและประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็คุยกันต่อ ก็เป็นการพูดคุยกันอย่างดีในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วันเดียวกันนี้ท่านได้ขอเบอร์มือถือไป และได้ทดลองทักทายกันผ่าน WhatsApp มีอะไรก็สามารถพูดคุยกันอย่างชัดเจน และท่านบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา สมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเนตซึ่งผมก็ระบุว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทั้งสามคนน่าจะได้มีการตั้งกลุ่มขึ้นมา และมีการพูดคุยกัน เป็นเรื่องที่ดี สามถึงสี่ ชั่วโมงได้ประโยชน์อย่างมาก และวันนี้ก็เดินทางต่อไปที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี นายเศรษฐากล่าว